สวัสดีครับ อันนี้การ test ดินจากบริษัทครับ เรา test ดูว่า ความหนาแน่นของดินมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ แล้วก็การเจาะเข็ม เดี๋ยวเป็นการ test ก่อนว่าหนาแน่นที่เท่าไหร่ครับ ดูเครื่อง เครื่องครับ ก็จัด
ตอนตอนเราก่อสร้างเราจะต้องเปิดดินตรงนี้หมดเลย
ครับ
มันมีท่ออะไรไหมใช่
ขุดขุด ไม่มีครับมีแต่ล้างนี่แหละครับ
มีแต่ล้างอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับ โอ้โหเครื่อง เครื่องฮอนด้านะครับ เจาะ test ดินครับทำเข็มครับ งานช่างเก็บมาฝากให้ดูครับ มันจะลึกลงไปครับเป็นที่ เครื่องเกียร์ครับเนี่ย เครื่องเกียร์ เกี่ยวเรื่องขาอย่างครับเป็นสามขา อันนี้เราทำลิฟต์ครับ สามขา เก็บมาฝากสั้นๆแค่นี้ครับ เจอกันอีกทีครับ เดี๋ยวเดินตอนตอนตอนเจาะเข็มครับ เก็บมาฝากอีกทีครับ เก็บไว้เท่านี้ครับเราจะดูกันต่อครับ เราจะต่อมาเรื่อยๆครับ กำลังเหมือนเกียร์เป็นมอเตอร์เกียร์ แล้วก็กระแทกลงไปเรื่อยครับ คลิปนี้ก็จะฝากเท่านี้ครับเอาเดี๋ยวดูเขาต่อนะคุณพาพาชมเขาต่อ โอ้เป็นเกลียวครับโอ้เบา นี่เป็นเกลียวต่อนะครับ เกลียวต่อ ตัวต่อตัวต่อเลย โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากเท่านี้ครับสวัสดีครับ